เฮ้ยมาตาเรามาโยกันเฮ้ยรักกันให้ยาโอ
เริ่มแล้วมหกรรมลดแหลกแจกกระหน่ำร้านพัดสอนเคมีเกษตรบ้านหัวดงใต้ติดปั๊มพีทีร่วมกับบริษัทเคมีเกษตรชั้นนำจัดมหกรรมลดแลกแจกแถมในวันที่ สิบเก้า และ ยี่สิบ พฤษภาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด นี้พบกับสินค้าเคมีเกษตรคุณภาพถูกจริงลดจริงแจกจริงซื้อสินค้าครบ หนึ่งพัน บาทรับคูปองลุ้นรางวัลจากทางร้านทันที
ร้อยเอาด้วยกันยิ่งเยาวนานๆมันยิ่งร้อยมาแจมแล้วก็จอยหัวใจกับฉัน
พลาดไม่ได้เพียงสองวันเท่านั้น สิบเก้า และ ยี่สิบ พฤษภาคมนี้ขอย้ำ สิบเก้า และ ยี่สิบ พฤษภาคมนี้พบกันที่ร้านพัดสอนเคมีเกษตรบ้านหัวดงใต้ติดปั๊มพีทีในงานมีอาหารและเครื่องดื่มบริการตลอดงาน
มาตาเรามาโยกันเฮ้ยรักกันที่ยาโอโอพี่บ่าวน้องสาวตูโกกูเลโอโอเคมาตาเรามาโยกันเฮ้ยรักกันให้ยาโอโอพี่บ่าวน้องสาวตูโกกูเลโอโอเค